เกิดเลยนะคะไม่รอช้าเนาะ นี่เกิดเลยไม่รอช้า นี่ อุ้ย โอ้โหอยู่ดีๆก็จั่วน็อกเนาะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับน้องเมษากับช่องดัมมี่ออนไลน์นั่นเองนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ห้องระดับสูงนั่นเองนะคะ เกมนี้เป็นเกมดัมมี่ออนไลน์หรือว่าเกมไพ่ดัมมี่เงินจริงของค่ายยูฟ่านะคะ ทุนมากทุนน้อยหลักสิบหลักร้อยเล่นกันได้เลยนะคะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยจ้า ตอนนี้รอจับคู่ก่อนนะคะพี่ๆเปิดเกมมาเราได้เล่น3ขา3คนนะคะ เราไปดูไพ่กันเลยจ้า หัวก็คือ4ข้าวหลามตัดนั่นเองนะคะ เรามีหัวหนึ่งตัวก็คือ4โพธิ์แดง ตาเราจั่วแล้ว โอ้โห ได้หมูมาหนึ่ง พี่ส้มเกิด8 9 10ไปแล้วนะจ๊ะ3โพแดงต้องเป็นของเราแล้วแหละ เกิดเลยนะคะไม่รอช้าเนาะ นี่จัดไปเลย ฝากเลยนะคะ เรารีบเนาะ เดี๋ยวต้องหาจังหวะ ฝากดัมมี่เนาะ อุ้ยพี่เขียวเก็บหัวไปแล้ว สัวเลยจ้า ได้4มา เมื่อกี้เราเพิ่งทิ้ง3ไปเนาะ ใช่ไหมหรือไม่ใช่ถ้าจำไม่ผิด ลืมไพ่ซะแหละ พี่เขาทิ้งหมูมาหนึ่งนะจ๊ะนี่3มาแล้วแต่เราไม่มีคู่เนาะไปกันต่อเลยจ้า โอ้เนาะ ทิ้งไปเลยให้พี่เขาเกิดกันเราจะได้มีดัมมี่เยอะๆ อุ้ย โดนไหม โอ้โห คิงโพดำเป็นของเราแล้วนะคะ เกิดเลยไม่รอช้า นี่ แล้วก็ทิ้งตัวนี้ไปเลย ฝากดัมมี่ ทิ้ง6โอ้โห ไพ่สวยมากๆเลยเนาะ มี7ดอกจิกตัวเดียวนี้ที่กินทั้งหน้ากระดาษเลย อุ๊ยฝากขนาดนี้ อย่าบอกนะโอ้ตกใจหมดเลย อุ๊ย โอ้ อยู่ดีๆก็จั่วน็อกเนาะ จบไปแล้วกับเกมนี้นะคะพี่ๆแน่นอนนะคะว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะเล่นกันอย่างมีสตินะคะทุกคนขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เมษากันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะตามมาเล่นด้วยกันนะคะน้องแปะพิกัดทางเข้าเล่นไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะคะตามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ